สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาค บ่ายนะครับ <laughs> ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ครับฮั่งเส็งอาทิตย์นี้มาแปลกแหวกแนวมากครับฮัลโหลโถทิมครับฮั่งเส็งอาทิตย์ที่แล้วเด่นเจ็ดได้เด่นสิบรอบมาเจ็ดรอบอะอาทิตย์นี้ มาตัวรอง มาตัวรองมั่งมาแต้มเดียวบนล่างมั่ง แสดงว่าไม่เดินครับถ้าไม่เดินทำยังไงครับตามไปเบาๆครับลืมไม่ต้องตามครับตามท่านอื่นก่อนก็ได้นะครับผมเข้าใจตรงกันนะเปิดบายผมได้เก้าหนึ่งสี่สองหนึ่งครับใครได้เปิดตัวอื่นห้องอื่นไม่ว่าห้องไหนก็ตามครับเรื่องของท่านนะผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้นะครับเข้าใจตรงกันนะอ่าบ่ายนี้เด่นสุดแปดครับขารุดขาวิ่งจัดแปด ถ้าชอบแนวทางของผมครับกดติดตามไว้ครับและถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยนะครับแปดอะไรดีแปดอะไรดีหนึ่งแปดสองห้าครับ หนึ่งแปดสองห้าเจ็ดแปดแปดห้าครับ แล้วก็เก้าแปดศูนย์ห้าครับ มันห้าเข้าไปครับ ห้าหนึ่งแปดห้าเจ็ดแปด ห้าเก้าแปดห้าสองห้าห้าสองสองห้าแปดห้าห้าแปดแปดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ครับเมื่อเช้าก็ ห้าหกทางอีกมาแนวเดียวกับจีน <laughs> จีนก็ทางฮั่งเส็งก็ทาง ครับก็ได้ประมาณนี้สำหรับฮั่งเส็งครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็สามรัฐนะครับสามรัฐภาคดึกแล้วก็ดาวโจนส์เปิดตามปกตินะครับเมื่อคืนสามรัฐฮั่งเส็งเอ้ยขอประทานโทษพูดผิดครับ <laughs> รัสเซียเด่นเด้งบนล่างนะครับ แล้วก็อังกฤษแตกตรงแตกตรงศูนย์ศูนย์หกเด้งบนล่างศูนย์หกนะครับ แล้วก็ เยอรมันเก้าเด้งบนล่างครับก็เดี๋ยวเจออีกทีหุ้นภาคดึกแล้วกันครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับขอให้เครดิตฟูครับขอให้อะไรอะไรก็ดีขึ้นครับแต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับสวัสดีครับผม